โอ้โหตัวเงินตัวทองพี่น้องครับ ชาวต่างชาติยืนเบิ่งพี่น้องตัวเงินตัวทองไหม พากันถ่ายรูปยกใหญ่เลยครับผม เห็นบ่ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องครับ โอ้โห เห็นบ่พี่น้องป้า จะขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเลยครับผม นี่นะครับว้าวฝรั่งชอบสิ่งนี้มากๆเห็นตัวเงินตัวทองนี่แบบโอ้โหเหมือนพระเอก อันดับหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นบ่นี่ ลอยมาแล้วครับผม เห็นบ่ครับ โอ้โหพี่น้องครับผม ตัวเล็กนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ว้าว ฝรั่งชอบสิ่งนี้มากๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้อันนี้เขาเรียกว่าตัวเงินตัวทองเนาะเป็นสี ออกแบบ สีเหลืองๆนะครับท่านผู้ชม เห็นบ่ พากันถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ เนี่ยบาร์เตอร์จะเดินไปเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้รูปมันนะครับ เอาอีกแล้วครับผมฝรั่งเห็นตัวเงินตัวทองขึ้นมานะครับ จะขึ้นมาแล้วครับผม ตัวใหญ่มากพี่น้องโอ้โห เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ว้าย นี่เห็นบ่ครับ ขึ้นมาแล้วครับผม ฝรั่งชอบใจมากเลยเห็นสิ่งนี้นะครับ โอ้ ว้าว น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ มันคิดว่าจะเอาให้มันกินเนาะ เอ๊ะ มาแล้วครับผม ว้าว ไปแล้ว มุดน้ำอีกแล้วครับผม เอา โอ้โห สมุดใต้น้ำนะครับ หายตัวแล้ว หายตัวแล้วครับ นี่กับบ่าวปีเตอร์มาถ่ายบรรยากาศด้วยนะครับผมก็เห็นตัวเงินตัวทองก็ถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่าเด้อครับผม นี่เห็นว่าพี่น้อง มานอนอาบแดดอยู่นี่นะครับ นี่มันจะขึ้นมาแล้วครับโอ้มุดน้ำเลยวะ โอ้ ไปแล้วครับคุณ บรรยากาศ บึงสวนพี่น้อง สวนบึงเนาะ ว้าว พากันนั่งเล่นซิวๆพี่น้องเอ้ย บ่าวเตอร์มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องคือเก่านะครับ นี่นะครับผม ที่สวนลุมนะครับผม ก็มี สาวฝรั่ง นั่งเล่นนี่นะครับ ไป ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ตามหาพระเอกกับนางเอกนะครับ ตอนนี้นะครับผม ว่าจะเจอไหมครับวันนี้ ฝรั่งเห็นอะไรเนาะนี่เนาะ ตัวเงินตัวทองหรือเปล่านะ โอ้พากันนอนนี่เหรอครับผม ว้าว อะไรมาตัวใหญ่ขนาดนี้วะ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ พี่น้องครับ อะไรจะนอนขนาดนี้นะครับ ว้าว โอ้ย พี่น้อง หลายตัวเด้อยู่ฝั่งนี้นะครับผม เห็นบ่พี่น้อง ทางนี้หลายตัวดีครับผม เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะครับ นอนแบบสบายๆ พี่น้องเอ้ย ใส่กินอิ่มบ่มื้อนี้ครับ พระเอกอะเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง พากันนอนนี่ ว้าว สุดยอดเลยครับ สามสี่ตัวนะครับนะ โอ้โห เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหญ่ น่าจะกินอิ่มหรือเปล่านะ พระเอกนะ เจอพระเอกสวนลุมแล้วครับผม นี่เห็นบ่พี่น้อง ว่ายน้ำนะครับ ป๊าดโธ่ พี่น้องเบิ่ง นอนตัวใหญ่อีหลีครับ พุ้นนะ มีหลายตัวอยู่เด้พี่น้องครับผม นี่เห็นบ่พี่น้อง มันนอนอยู่นี่ ป๊า สงสัยจะกินอิ่มหรือเปล่านะ อันนั้นพระเอกนะครับนั่น อันนี้นางเอกนะ นี่นางเอก สุดยอดเลยครับผม เบิ่งพระเอก เบิ่งพระเอก เสียงกาก็ร้องด้วยนะครับ ว้าว โดยธรรมชาติจริงๆ นะครับ ตื่นแล้วครับ นอนแบบสนิทเลยนะ โอ้ หลับคักเลยพี่น้องเอ้ย นอนเล่นแบบชิลๆเลยนะครับ บ่ติงบ่หยังเลยพี่น้อง นอนเทียบกับน้ำ ท่อน้ำประปานะครับ ว้าว ตื่นครับ ตื่น โอ้ ขนมปังคาบไว้ อันกินขนมปังด้วยนะครับ เห็นบ่ครับ โอ้โห มีหลายตัวเด้อครับ มานอนเล่นนี่นะครับ ฝั่งโน้นก็มีครับผม อยู่โน้น นี่นะครับผมนะ ตอนนี้ก็ว่ายน้ำมาแล้วครับผม นี่ ว่ายน้ำมาแล้ว จะขึ้นไหม ไม่ขึ้น บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม บ่าวปีเตอร์ตามหาพระเอกนางเอกสวนลุมกะเจอแล้วครับผม นี่แหละครับ